คุณวัฒนาถึงไหนแล้วคะ <laughs> เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยขึ้นใหม่นะคะ เพราะว่าสัญญาณป้าติ๋มหลุดหลุดหายหายๆนะคะ ลงนะขอบคุณมากนะคะที่เข้าแวะมาให้กำลังใจค่ะ คุณวัฒนาเนาะ คุณป๋าพรนะคะ ขอบคุณ มาอีกแล้วนะคะป้าติ๋มค่ะ มาคุยกันพบปะนะคะ ไม่มีหัวข้อนะคะเนาะป้าดีเพื่อนๆตอนค่ำ <laughs> ตอนเย็น <laughs> นะคะ ยามเย็นๆอย่างนี้บรรยากาศดีนะคะ ก็ ติ๋มก็มี2 ล้านดวงตา <laughs> ที่อยู่กับป้าติ๋มเนาะ ขอบคุณค่ะ คุณวาสนานะคะภูนาเพชรใจ มาเปิดตาไว้ให้ป้าติ๋มนะคะ ก็แสดงความยินดีขอบคุณมากๆนะคะ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณ กลัวจะหลุดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเอาใหม่เนาะค่ะเนาะ นะคะป้าติ๋มก็จะลงแล้วนะ <laughs> เพราะว่าสัญญาณไม่ดีเลยค่ะ ป้าติ๋มเท แวะมาพูดคุยกับป้าติ๋มเนาะให้กำลังใจป้าติ๋มนะคะ ป้าติ๋มก็สัญญาณไม่ค่อย ป้าติ๋มเทสสัญญาณนะคะสัญญาณไม่ค่อยดีเลย <laughs> หลุดหลุดหายหาย ขอบคุณคุณวาสนาด้วยนะคะ เข้ามาให้กำลังใจป้าติ๋ม <laughs> ทักทายสวัสดี ใจมาเปิดตาไว้ให้ป้าติ๋มนะคะ ก็แสดงความยินดีขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณคุณวาสนาด้วยนะคะ เข้ามาให้กำลังใจป้าติ๋ม <laughs> ทักทายสวัสดี พูดคุยเช่นเคยค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ ร้อนมากเลยค่ะ <laughs> อากาศร้อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณวัฒนาจ้า ป้าติ๋มขึ้นมา อากาศร้อนอบอ้าวจ้า <laughs> สวัสดีคุณวาสนาค่ะ วันนี้ป้าติ๋มยุ่งๆหน่อย สตรีมนะคะ ก็จะมีประมาณ 5,000 ผู้ติดตามบ๊ายบายนะคะ สัญญาณป้าติ๋มหลุดเนาะค่ะเนาะมันดึกแล้ว นะคะเพื่อนๆ <laughs> มาคุยกับป้าติ๋มอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ยินดีนะคะ เข้ามานะคะ เข้ามาในห้องไลฟ์ป้าติ๋มเนาะเพื่อนๆเนาะ ขอขึ้นใหม่เช้านะคะ ทุกคนค่ะ ครบ30 นาทีนะคะป้าติ๋มก็ ยินดีค่ะ สวัสดีสำหรับกำลังใจนะคะ <laughs> ป้าติ๋มดีใจนะคะ ที่เพื่อนๆเข้ามานะคะป้าติ๋มก็จะลงแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าสัญญาณไม่ดีเลยค่ะ ป้าติ๋มเท